เปิดทั้งหมดห้ากล่องนะคะ ก็ได้มา มันก็คุ้มค่านะที่เราจะขายเราก็แบบได้มาฟรีอ่ะ จริงๆ มันคุ้มตั้งแต่ที่มันขายแล้วจริงๆ คือมันขายได้กี่บาทมันก็คุ้มอยู่ดี
ห้าร้อยเจ็ดสิบบาท คุ้มแล้ว เขาแบบว่าเออ ปิดไวไหมหกร้อยสามสิบ แต่กูไม่ทัน ก็เสียดายอยู่ แต่ก็ <laughs> ไม่เป็นไร <laughs>
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มาพบกับโบในช่อง Cbol Channel วันนี้เราจะมาขายหมูดาร์คเดมอนกันนะคะ มันคือความฟลุกของฟลุกหรือว่าความโชคดีที่เราใช้หมดของของของตอนนี้ไปหมดแล้ว ก็คือโบไม่รู้ว่ามันเปิดได้อะไร แต่ว่าพอโบไปเปิดเล่นๆเนี่ยมันมีห้าอันเนาะที่เราเก็บมาจากภารกิจรายวัน โบก็ไปเปิดใช่ไหมแล้วมันก็ได้ในกล่องที่ห้านะคะ โบเปิดทั้งหมดห้ากล่องนะคะ ก็ได้มาก็เป็นหมูตัวนี้ดาร์คเดมอน โบก็รู้สึกว่ามันก็คุ้มค่านะที่เราจะขาย เพราะว่าเราก็ไม่ได้ซื้อมาจากไหนอยู่แล้ว เราก็แบบได้มาฟรีอ่ะ จริงๆ มันคุ้มตั้งแต่ที่มันขายแล้วจริงๆ คือมันขายได้กี่บาทมันก็คุ้มอยู่ดี เพราะว่าโบไม่ได้ไม่ได้ไปเปิดไม่ได้แบบเติมอ่ะ มันก็โอเคมากๆเลย เดี๋ยวเราไปลองดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไง ก็คือเมื่อเช้าเนี่ยที่ลงไปแล้ว เดี๋ยวเรารอดูนะคะ ว่าเปิดประมูลไปแล้วจะได้ที่กี่บาทนะคะ โบเปิดไปที่ เก้าสิบเก้า บาท บิดเท่าไหร่ก็ได้ขั้นต่ำที่ สิบ บาทนะคะ ปิดประมูลตอน ห้าโมงเย็นนะ เปิดไปตอน สิบเอ็ดโมง ถ้าปิดด่วนเนี่ย หกร้อยห้าสิบ มาดูกันว่าจะได้หรือไม่ได้นะคะ กลัวอย่างเดียวนะ กลัวโดนโกงไม่ใช่หรอ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไง การขายหมูครั้งแรกของเราจะรอดไหม
วงกันเลยนะ
หลังจากที่เรา ได้โพสต์ลงประมูลขาย ดาร์คเดมอน ไปแล้วนะคะ หนึ่งตัว ปิดประมูลตอน ห้าโมงเย็นนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา สี่โมงยี่สิบเก้านาทีแล้ว จริงๆโบก็ไม่แน่ใจอะเนาะว่าราคามันจะได้ประมาณไหนยังแบบว่า ก็บอกว่าไม่เคยขายเนาะ อันนี้คือแบบครั้งแรกกับครั้งแรกจริงๆ ก็ลงขายไปแล้ว แล้วก็ไปดูเนาะ ราคามันตอนนี้อยู่ประมาณแบบ ห้าร้อยนี่ ห้าร้อยจนถึงหกร้อย คือแบบใครรับได้อะไรประมาณนี้ก็แบบซื้อได้นะคะ ก็ เป็นครั้งแรกที่ขายหมูอ่ะ ขายแบบของในเกมอ่ะ เออ ก็แบบ เขาซื้อกันจริงๆเหรอวะ แต่แบบ โอ้โห เป็นพันอ่ะ ตัวเป็นพันอ่ะ มันก็เป็นแบบ เขาเรียกว่าไงนะ มันเป็นการลงทุนที่มีความเสี่ยงเหมือนกันนะ พูดถึงว่า ตอนนี้เนี่ย ราคาเนี่ยอยู่ที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบบาท คุ้มแล้ว แค่นี้ก็คุ้มแล้ว ห้าร้อยเจ็ดสิบบาทอะ แต่ว่า มีคนทักมาใช่ไหมตอนบ่ายสอง บ่ายสองห้าสิบสองแล้วคือกำลังจะตอบแล้ว เขาแบบว่าเออ รับไหมหกร้อยสามสิบ แต่ว่าเขาทำมาเออไม่ทันแล้วครับ พอดีแบบเออได้แล้วครับ เราก็แบบ เปิดประมูลห้าร้อยเจ็ดสิบเออเขาบอกว่าจะปิดไหม ปิดไวไหมหกร้อยสามสิบ แล้วกูไม่ทัน ก็โอเคไม่เป็นไร เราก็ให้คนที่ประมูลละกัน ก็เสียดายอยู่แต่ก็ <laughs> ไม่เป็นไร <laughs> อีกครึ่งชั่วโมงเราจะมาดูกันว่าราคาจะขึ้นไปกว้างกว่านี้ไหมแล้วมีคน มาประมูลเพิ่มไหมมาบิดเพิ่มไหมก็เดี๋ยวดูกันห้าร้อยเจ็ดสิบบาทก็ถือว่าขอบคุณมากๆแล้วนะคะ ตอนนี้แบบ เขา เขาปิดเขาปิดประมูลแล้วนะ คือแบบว่า เฮ้ยโอนมาแล้ว เดี๋ยวไปดูก่อนนะโอนมาจริงๆด้วย เดี๋ยวโบจะ ไปส่งหมูก่อนนะ น่ารักที่สุดเลย เราจะทำการส่งหมูแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตังก่อนว่าเข้าจริงเปล่า เข้าแล้วนะคะห้าร้อยเจ็ดสิบบาท โอเคเดี๋ยวเขาไปเข้าที่หมูให้นะคะ มาแล้วเราส่งของขวัญไปให้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราส่งอันนี้ไปให้ นี่ เย้เราส่งหมูไปให้แล้ว อุ้ย ตื่นเต้นนะเนี่ย ครั้งแรกเลยอ่ะ ขอบคุณนะคะ แกเราขายหมูได้ด้วยแหละตั้งห้าร้อยกว่าบาทน่ะ นั่นแหละ
ตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงครึ่งเนาะก็ได้ดีลเสร็จแล้วเรียบร้อย โบเนี่ยลงเปิดประมูลเนี่ยไปในกลุ่มนี้นะคะ ก็คือกลุ่มแฮปปี้คนเลี้ยงหมูตลาดเปิดประมูลโดยเฉพาะจริงๆในนี้เนี่ยจะมีคนกลางนะที่จะเป็นแอดมินเนี่ยเอาไว้ซื้อขายผ่านเขาเนาะจะได้ไม่ต้องโดนเรื่องโกงเรื่องอะไรนะคะ จะมีแบบค่าเขาเรียกว่าไงค่า ค่ากลางอีกประมาณสิบ สิบห้า ยี่สิบบาทอย่างนี้นะคะ ก็คือสามารถที่จะ เข้าไปในส่วนนี้ได้เนาะมันก็จะช่วยทำให้ คนขายก็มั่นใจคนซื้อก็มั่นใจเนาะแต่ว่าของโบเนี่ยคือ โบเข้าไปดูในโปรไฟล์เขาแล้วนะคะเขาก็เข้าไปส่องเฟซเขาหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ได้เข้าไปดูว่าลูกค้าของเราเนี่ยเป็นคนที่น่าเชื่อถือไหมแล้วก็เข้าไปดูแล้วก็อุ้ยเป็นบลิงหรือเปล่าชอบโรเซ่นี่นะแล้วก็อืมก็โอเคอยู่ก็ได้นะแต่ว่าเราจะเชื่อใจใครไม่ได้โอเคทักมาว่าโอเคแล้วก็ดีลกันว่า เอารหัสไปเพิ่มเพื่อนถ้าสมมุติว่าเพื่อนของเขาอ่ะเขาอ่ะมาขึ้นเพื่อนของเราแล้วเนี่ย แล้วเราแคปไปให้เขา เขาก็จะโอนเงินมาให้นะคะ ถ้าโอนโดยตรงเนี่ยก็จะเสียห้าร้อยเจ็ดสิบเลยเนาะแต่ว่าถ้าไปโอนผ่านกลางเนี่ยก็จะเสียนิดหน่อยแต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับคนด้วยอ่ะโบก็ไม่แน่ใจอันนี้เป็นครั้งแรกที่มันคือครั้งที่โชคดีเนาะก็คือเราได้ลูกค้าน่ารักแล้วเขาก็จะโชคดีที่เขาจะได้แม่ค้าที่น่ารักอย่างเรานะคะเพราะว่าเราขายให้จริงๆอันนี้เนี่ยก็คุยกันไปแล้วว่าจะโอนเนาะเราก็พอเราแอดเพื่อนกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาก็โอนเงินมาให้นะคะนี่ก็คือเป็นครั้งแรกที่รู้สึกได้ถึงแบบ โอ้ my god คือมันตื่นเต้นอะหมูมันขายได้จริงๆอะคือเยี่ยมมากๆคุยกันแล้วเรียบร้อยเขาก็โอนตังมาให้ใช่ไหมพอเขาโอนตังมาให้เนี่ยเราก็อัดวิดีโอนะคะเข้าไปอัดวิดีโอส่งหมูไปให้เขานะคะอันนี้ก็คือเป็นครั้งแรกที่โบขายหมูที่อยู่ในแฮปปี้คนเลี้ยงหมูนะคะวันนี้เนี่ยเราก็ได้ขายหมูดาร์คเดมอนไปนะคะเป็นจำนวนหนึ่งตัวในราคาห้าร้อยเจ็ดสิบบาทโบไม่เคยโบไม่เคยคิดว่าเกมที่โบเล่นมันจะขายของได้ขนาดนี้แต่ก็เห็นเขาซื้อกันนะในราคาแบบตัวที่เป็นแบบกรอบทองอะไรเงี้ยที่เป็นสีทองที่ไม่ใช่กรอบทองก็แบบห้าบาทสิบบาทก็เห็นยังมีคนซื้อแต่ว่ามันมีอีกแบบที่เป็นตัวแบบตัวแบบแบบเนี้ยที่มันเป็นตัวหายากหรือว่าตัวแบบเนี้ยเห็นแบบขายแบบตัวละพันพันกว่าเงี้ยคือแบบมันเสี่ยงมากๆเลยเนาะที่จะแบบขายให้คนอื่นโดยที่เรายังไม่รู้ว่าเขาอ่ะจะให้เราจริงๆไหมอ่ะแต่ก็มันคือการเขาเรียกว่าไงอ่ะมันก็เสี่ยงอยู่นะพูดถึงว่าถ้าถ้าโบเป็นคนที่เป็นคนซื้ออ่ะถ้าโบโดนโกงอ่ะโบก็จะรู้สึกว่าเสียใจนะแต่ว่าถ้าทุกคนนะคะที่เห็นคลิปนี้แล้วนะคะโบโบมีเครดิตแล้วนะตั้งหนึ่งคนน่ะก็มาซื้อหมูกับเราได้นะถ้าเรามีหมูถ้าเราขายหมูรับรองว่าเราจะไม่โกงแน่นอนค่ะ <laughs> ขอบคุณนะคะสำหรับคนที่มาซื้อหมูกับโบเนาะแล้วก็ขอบคุณที่โอนตังมาให้นะคะที่ไม่หลอกกันนะคะส่วนเมื่อเช้าเนี่ยก็ขอบคุณมากๆสำหรับคนที่ส่งหมูสฟิงค์มาให้นะคะคือมันไม่ได้คิดอยู่แล้วว่าจะได้แต่ก็เราไปเล่นกิจกรรมเนาะมันก็คือการสุ่มดวงนั่นแหละก็ขอบคุณมากๆนะคะโบก็ได้สฟิงค์มาแล้วหนึ่งตัวนะคะน่ารักน่ารักสุดท้ายเนี่ยก็อยากให้คนที่ขายหรือว่าคนที่ซื้อหมูในกลุ่มเนี่ยนะคะให้เขาเรียกว่าไงอะซื้อกันแบบระมัดระวังด้วยเนาะเพราะว่าเห็นหลายคนหลายเคสนะคะที่มีการโกงเกิดขึ้นนะคะก็จะบอกว่าไงดีอะคนคนโกงก็คือแบบก็โกงอะทำไมถึงเป็นแบบนี้อะไม่น่ารักเลยอะถ้าเรามีหมูดีเราก็จะมาขายอีกนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะบ๊ายบายเจอกันใหม่นะคะ
บาย เป็นอันนี้เนาะที่เมื่อวานนะคะ ตื่นเต้นมากๆนะคะ ได้ไปแบบเห็นแบบคนลงเนาะว่าถ้าแบบใครอ่ะเป็นแฟนคลับลิซ่าใช่ไหม เขาจะแจกให้ ก็มีหมูจุนเป แล้วก็หมูสฟิงกับอันนี้เนาะ แล้วก็มีการพีอัลบั้มของลิซ่าไปเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะแบบลองสุ่มดูว่าจะมีคน ได้ไหมนะ นี่ก็คือแบบ ลงไปกับเขาเหมือนกันนะคะ นี่ ก็มีคนมาลงสามคนเนาะ รางวัลมีสามรางวัล ก็ ก็มาลุ้นว่าเราจะได้อะไรกัน อันนี้เขาก็สุ่มให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนเมื่อสองชั่วโมงที่แล้วก็ประมาณตอนสิบโมงเนาะ เราก็ได้สฟิงค์นะคะ ไปเป็นที่เรียบร้อย คือยังไงก็ไม่เป็นไร ได้อะไรมาก็ไม่เป็นไร แบบขอบคุณมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็คือโบได้แล้วเนาะ เป็นหมูสฟิงค์หนึ่งตัวนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลย มีการแบบได้พูดคุยกันก็แบบ น่ารักมากๆเลย ขอบคุณมากๆเลยนะคะ วันนี้แบบดีมาก